ดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านชายคลองบางบ่อค่ะ ใกล้ถนนเทพารักษ์ติดถนนบางนา ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี แล้วก็ยังอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ สิบหก ตารางวา เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในบ้านกันเลยค่ะ
ขอให้เธอยังบ่ทันมีไผขอให้จงไว้ในเด้อหัวใจ จงไว้แน่จะไกลได้บ่นอ สาธุเด้อขอให้เธออย่าได้เฝ้ามีไผจงไว้ก่อนคำว่าคนของใจ ขยับหัวใจมาใกล้กันได้ บ่ สิได้บ่นอ ขอให้เธอยังบ่ทันมีไผขอให้จงไว้ในเด้อหัวใจ จงไว้แน่จะไกลได้บ่นอ สาธุเด้อขอให้เธออย่าได้เฝ้ามีไผจงไว้ก่อนคำว่าคนของใจ ขยับหัวใจมาใกล้กันได้ บ่ สิได้บ่นอ
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท โปรโมชั่น ฟรีโอน ฟรีค่าจดจำนอง ฟรีค่าภาษีอากร แนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรานะคะ รับไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โปรโมชั่นนี้นะคะ มีจนถึงแค่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมที่นี่เลย